เหนื่อยไหม โอเคไป PROXIE
เหนื่อยแล้วเหรอโอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอองอได้นะงอได้นะ
ไม่ง้อเหรอ
ไม่งอ ไม่งอไม่งอเราก็ต้องเล่นต่อไปพี่พี่คิม
ต้อง มันก็เป็นหน้าที่ของเรา
ไม่เป็นไร แต่ทุกคนยังมีแรงเหลือพอให้ PROXIE ใช่ไหมครับวันนี้
ไม่เหลือ อ๋อเหลือโอเค
เหลืออยู่นะฮะ
เหลือเฟือ
มา เรามาแนะนำตัวกันดีกว่านะครับทุกคน
จ้า
เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ยังไงดี
อ่ะ
เริ่มจากขวามือก่อนเลย
โอเคขวามือ
เรียกว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้นะแถวแบบอีสานอะไรเงี้ย
อ่าจริง
เน่
เออ
ร้านนี้ต้องให้เขา
ต้องคนนี้เท่านั้น
ต้องให้เขา
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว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 
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนเฮ้ยนิดนึงแบบว่า
ใจอะดิ
มันมันเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงเหรอหรือโอเคเมื่อกี้โอเคไหมครับ
ไม่
โอเค
ถูกต้องไหมลูกเขยอีสานใช่ไหมอันนี้
โอเค
เออ
มันจะเพี้ยนได้ไงเราเป็นคนอุดรเนี่ย
เอ้
เออต้องอย่างนี้
ยเอาดิเอาดิ
เอออะไรก่อนลองพูดเวลาอ่านไปเรื่อยๆถึงก่อนแล้วก่อนพูดดูนะ อ่าต่อไปก่อนต่อไปก่อน
อ่า
สวัสดีครับองลี PROXIE ครับ
ว้าว yeah ครับ สวัสดีครับ คิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
อ่ะก่อนก่อนมาก่อนมา
เอ่อ ไอเว้าอีสานบ่ค่อยแม่น
อ๋อ เป็นฝรั่งที่มาอยู่อีสานเลย
ใช่ แต่หัวใจอ้ายนะมันรักจริง
อ่ะ อ่า รัก เอ่อ รักคนอีสาน
โยนอะไรมาเนี่ย
รักคนอีสาน จังหวัดไหน
อ่ะอ่ะ
จังหวัดไหนจะ
อ่ะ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 
ขอนแก่นไงครับทุกคน
ใช่เราเราอยู่ขอนแก่นแล้วก็ อ่ะพูดเลยต่อเลย
อ่ะต่อเลยครับ
สวัสดีครับการ PROXIE ครับ
ทุกคนเห็นสังเกตการแต่งตัวของเราในวันนี้ไหมครับ
ทำไมครับน้องโชกุน
ถามเฉยๆว่าสังเกตเห็นไหม
อ้าว
ใช่เพราะวันนี้วันนี้เรามีทัดดอกไม้ด้วย
ทัดดอกไม้
จริง
ซึ่งดอกไม้แต่ละอันก็ทุกคนสามารถ present ได้เลยว่ามันคือดอกอะไรแล้วก็ประวัติเป็นมายังไงเนาะพี่กันเริ่มก่อนเลย
คือโตมายังไงปลูกเองกับมือ
ใช่พี่กันเริ่มก่อนเลย
เริ่มแต่ดอกสีส้ม
อืมประจำวันสำคัญอะไรของประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยพี่กัน แต่เมื่อกี้เห็นคุณถ่ายคอนเทนต์อะไรอยู่คุณแบบท่องสคริปต์นานมากเลยอะ
อันนี้ไงพี่
เดี๋ยวลง TikTok
ของพี่กันเป็นดอกไม้สีส้มมันคือดอกส้มสีทองไง
คุณเรยา
ดอกส้มสีทองเลย
แล้ววันนี้พี่พี่การเพิ่งฝึกท่องอันนี้ไป เรยาวงสวิตวงสวิตอะไร โชว์หน่อยไหนโชว์หน่อย
จะดีเหรอ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะลองดูลองดูลองดูไม่เสียหายไม่เสียหาย
ไม่เห็นมีที่นัดกันไว้เลยอ่ะ
เราเล่นเราเล่นหยอกกันเลยครับวันนี้พวกเราก็แต่งตัวแบบว่าสีสันตามสไตล์ PROXIE
เข้าธีมเข้าธีม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เราจะถอดแจ็คเก็ตเลยไหมหรือว่าเราจะใส่อีกสักหนึ่งหนึ่งชุดเพลง
ลองเราถอดจะอย่าถอดใช่ไหม
ถอดแล้วมันจะร้อนแรงนะทุกคน
อ๋อไม่ถอด
ไม่ถอดเนาะไม่ถอดเนาะ
ไม่เอา
อ้าว เหมือนตอนนี้ผมเห็นสองข้างไม่ตรงกัน ผมหันทางนี้ ไม่เอาไม่ถอดนี่ ถอด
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 ถอดไม่ถอดถอดไม่ถอด
หรือคนละครึ่ง
ก็ ไม่หรือเราหรือเรานี่ไง
ยังไงฮะคนละครึ่งเหรอ
ไม่เราเด็ดเด็ดกีบไหมเด็ดกีบดอกไม้ไหมเคยเล่นไหมไม่เคยเคยเล่นไหม
รักไม่รัก
รักไม่รักรักไม่รักทันไหมฮะถ้าทันแสดงว่าคุณไม่เด็กแล้วนะฮะ
โห ไปว่าเขา
ไม่ผมก็โตมาแบบนั้นไงแต่ว่ามันก็มีคนที่โตกว่าผมอยู่ดีไม่เป็นไรหรอก
แต่ผมไม่รู้อะแต่ถ้าผมโตไปอะผมจะเป็น someone ของคุณ someday อะ
ไม่รู้มีใครแบบจำเพลงนี้ได้หรือเปล่า
โอ้ย smart one baby
เรามา warm คอเพื่อจะไป KONKOOLKONCERT กันดีกว่าครับทุกคน
อ่ะเอาอะไรลงก่อน
อ่ะ
วอลไหนครับน้องชาย
ยกเวทีนี้กับก้อ
ผมครับ
ย
เย่จบไปแล้ว
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดีดีดี
เป็นไงวันนี้นะครับขอสัมภาษณ์ วี โอ ซี เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับผม
หรือ วี โอ ซี กินน้ำก่อน
จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของ
เป็นไงบ้าง ของ Trouble เลย
ของ Trouble ครับที่เอ่อขอนแก่นครับ ก็นั่นแหละครับทุกคนฝาก วี โอ ซี ด้วยครับ
อ่าอ่าอ่าครับผมฝากน้องๆผมด้วย วี โอ ซี และนอกจากเป็นครั้งแรกของ Trouble แล้วยังเป็นครั้งแรกของ Pretty Girl ด้วยเช่นกันนะครับเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 แล้ว
ฝาก unit พิเศษ คิมกัน
แล้วยืนคุยตรงนู้นไม่ได้เลย
ไม่ผมมาเข้ามา unit ไง
อ๋อโอเค
ผมมาเข้ามา unit
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือ วี จี ซี
วี จี ซี กับ
เดี๋ยวก่อน
จีเค
เอ้ย
วี
วีอยู่นี่
เบลอเอ้ย
วีอยู่นี่
เบลอผมเบลอละ ผมเบลอจริงอันนี้เบลอจริงละ
เบลอเพราะว่าใครเดินมาหาใกล้ๆเปล่า
โอ้จ่าอองชอบโยนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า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 
ครับผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยินดีต้อนรับผู้ใหญ่บ้านของเราในวันนี้นะครับ
เอ๋
อ่าฮะตึงตึง
ผมเหรอฮะ
หยอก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 ไม่เป็นไร เราล้อเล่นเราล้อเล่นเราล้อเล่นเพราะว่า
ตอนนี้มีเพลงหนึ่งผมเอาจากหัวไม่ได้เลยฮะ
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรครับ
ผมเพิ่งลงรูปไปวันนี้เลย
อ่ะ
อ๋อ
มันเป็นเมโลดี้ที่แบบฟังครั้งแรกผมชอบผมก็เลยเลือกเพลงนี้เลย
ครับ
ร้องไงครับ
ถ้าถูกหวยในวันนั้น คงไม่ต้องขยันจนวันนี้ อันนี้คือเพลงนี้เลยน่ารักดีครับ แต่จะบอกว่าต่อให้ผมถูกหวยก็จริงผมก็ยังร้องเพลงเหมือนเดิมนะฮะ
อ่า
ครับ แค่นี้เลยไม่มีอะไรครับแค่อยากบอกเฉยๆครับโอ้ยถอดเสื้อกันแล้วเหรอ
ให้เขาถอดเธอให้เขาถอดเธอ
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
เข้าใจได้เข้าใจได้
โอเคทุกคนยังสบายดีอยู่ไหมครับอะไรนะไม่ดีอ๋อดีสบายดีโอเค
สบายดีอยู่ใช่ไหมครับ
สบายดี ทุกคนถ้าถูกหวยทุกคนจะไปทำอะไรกันนะครับ
อะไรนะครับ
นอนอยู่บ้าน
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ไปคอนสาม PROXIE ไง
ไปคอนสามใช่ไหม
ไปคอนสามพ็อกซี่ Proxima B
ถูก
ทุกคนรู้กันหรือเปล่าครับเนี่ยว่า PROXIE กำลังจะมีคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ครั้งที่สามครั้งที่สอง
สาม
ครั้งที่สามวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อย
เฮ้ย แต่เขาพูดก็ไม่เขาก็พูดไม่ผิดนะที่ Impact Arena ครั้งที่สอง
อ่ะ
ใช่ใช่คือ
อะถูกต้อง
อ่ะถูกถูกแล้ว
ถ้าผมพูดครั้งที่สามมันก็ผิดครั้งที่สองมันก็ผิดไงแต่ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรผิดทั้งนั้นถ้าทุกคน
ไม่ใช่
ไปดูเราที่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตสามที่ Impact Arena
สุดว้าว
ถูกไหม
ว้าว that's right that's right that's right นั่นถูกต้องนะนั่น
ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
มันเป็นเกี่ยวกับพวกแบบ
ใช่
การวางคำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะก่อนมันฝึกกันได้เรื่องนี้
ว้าวเลิศเลยล่ะ ซึ่งจะกดบัตรในวันที่
โอเค
หก ธันวาคมนี้นะครับ แล้วเจอกันจริงๆในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ
<laughs> มีมีคิดนิดนึง
ไม่เมื่อกี้คิดอยู่ว่าจะ สองพันห้าร้อย หรือว่าจะ สองพัน
โอ้โหถ้าเป็น สองพันห้าร้อย นี่เข้าธีมเลย
ทำไมครับ
ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้นะครับใช่ไหมเจ็ดสิบแล้วป่ะ
แปลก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 
ยัง หกสิบเก้า
ยัง
แปลกแปลกหกเก้า
โอเคไม่เป็นไรเราเราว่าเราเราเริ่มแบบไปไกลแล้ว
ครับผม
มันมีเพลงหนึ่งที่มีความหมายกับพวกเรามาก
จริง
และอยากจะร้องให้กับชาวขอนแก่นทุกๆคนฟังนะครับ
ครับ
ไหนมีใครมาดูพวกเราเป็นครั้งแรกบ้างไหมครับจริงเหรอครับ
แหมคนชูป้ายผมรู้เลยนะ ครั้งแรกจริงๆเลย
มันมีคนที่ดูจริงๆครั้งแรก
ไม่มันมันแบบบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าได้ดูเรากี่รอบมันก็ยังรู้สึก fresh เหมือนครั้งแรกจริงไหมฮะ
อ๋อพูด
มันรู้สึกตกหลุมรักซ้ำๆแบบบอกไม่ถูกไงก็ไม่รู้
ชื่นใจ อันนี้คือถือป้ายชัดเจนมากนะฮะตาผมเห็นพอดี
พี่กันขอร้อง
สมา
ตรงกลางเลยปะ
สมาคม อยู่ตรงกลางตาฉันเลยน่ะ
มันมันอ่านว่าอะไรพี่กันนี่อ่านภาษานี้ภาษาไทยไม่ออก
อ่านว่าสมาคมคนกระกริง อืม ประมาณนั้นค่ะ
อ่านว่าอะไรนะพี่กันสมาคมอะไร
สมาคมคนรักลิง
คุณก็ยินดีด้วยนะครับที่มีคนแบบรักสัตว์ดีใจ
รัก
ไม่
ด้วย
สัตว์อยู่ในนี้
ครั้งล่าสุดแกใส่ชุดน้องลิงเต้นด้วยไงแบชชอตตี้ไง
เออ
ได้ดูกันหรือยังครับ ผมว่าเป็นผมไม่รู้ปีหน้าจะแต่งเป็นอะไรแล้วนะ ปีนี้คือเราแต่งแบบยิ่งใหญ่มากเลยอะ
คุณว่าพวกเรามีอะไรได้อีกใช่ไหม
ได้อีกเหรอฮะ
เราได้อีกเรื่อยๆแน่ๆแต่เพลงต่อไปเนี่ยเพลงต่อไปเนี่ยอยากจะชวนทุกๆคนมา
จ๊ะ
เข้าสมาคมคนรักลิงใช่ไหม
ร้องกันหน่อย อะไรนะ
ชวนทุกคนเข้าสมาคม
ชวนทุกคนเข้ามาสมาคมคนรักลิงนะครับแล้วก็ถ้าใครเจอรูปลิงที่เหมือนคุณก็แท็กได้เลยนะ
วันนี้เขาไปหาชุดกันแล้วนะไปหาเล็บแล้วนะวันนี้
แท็กกันแบบไม่ต้องเกรงใจ
ไม่จะอยากให้ทุกๆคนในนี้นะครับผมช่วยกันร้องเพลงนี้หน่อยไม่รู้ว่าจะมีใครร้องได้ไหมนะ
หรือเราลอง sound check ให้ทุกคนร้องตามพวกเราดีไหมสักหนึ่งรอบ
อ่ะผมว่าให้คนที่ไม่ค่อยคุยอ่ะ
จริง
sound check ดีกว่า
ใช่อ่ะ
นี่ฮะ ข้างซ้ายผมยังไงดีคนนี้
นี่ เขาคือ V ของ วี โอ ซีนั่นเองนะฮะ
ยืนหล่อๆมาสักพักแล้วส่งเสียงให้ทุกคนฟังหน่อยจ้ะ
อ่ะ ครับผม
Come on come on
Come on picture
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มา
เอ่อโอเค เพลงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่เคยคุยไม่เป็น Till the end.
ไป
เอ้ย แค่เธอ
ว้าว
เอ้ย
อ่ะ
โคจรนะครับขอนแก่นไปสนุกกันต่อเล
ขอบคุณมาก
ไป
ย
ครับ
เลย
โอ้ยนอกจากนี้มีใครดูเซียนหรั่งยังครับ
เฮ็ดอย่างเซียนรัง
เฮ็ดอย่างเซียนหรั่งนะไปจับปลากันนะครับก็ใครไม่ดูนะครับเราเข้าไปดูกันได้นะฮะ
พี่แต่ก่อนเข้าไปดูในแอปแดงแล้วมันยังไม่มีอ่ะ
ไม่ผมว่าวันนี้มันน่าจะเพิ่งออนในทีวีป่ะครับถูกไหมฮะ
มันเพิ่ง on ใช่ใช่ใช่
อ๋อมัน on ในแบบ หกโมง สองทุ่มนะครับทุกคน
อ๋อเหรอ
ไม่แต่ว่าทุกคนดูคอนเสิร์ตกันอยู่ไงใช่ไหม
ใช่ก็ดูคอนเสิร์ตเส่ร็จค่อยไปดู
ใช
ค่อยกลับไปจับปลาปลาอะไรนะ
ปลาช่อน
มีมีปลา มีปลาช่อนมีปลานิลมี
ปลาช่อนนะปลา ปลาตรงปลาอะไรปลา
มีกุ้งด้วย
เออ
มีปูด้วย
อ่าแล้วมีลิงไหมไม่มี
ไม่มี
รอเล่นนะ
มีลิงใส่เสื้อสีเขียวจับปลาอยู่
รอเล่นนะ <laughs> เล่นเลยเจ็บน้อยสุดเหรอ
เรื่องจริงเจ็บน้อยสุด
โอเค
อ่ะ
ครับผม
อ่ะอ่ะ
ก็วันนี้ก็เราผ่านมาเกินครึ่งโชว์แล้ว ขออนุญาตถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยได้ไหมครับ โอเค ยังไม่เมื่อยนะเมื่อยเมื่อยไหมเมื่อยเดี๋ยว
ไม่เมื่อยไม่เมื่อยใช่ไหม
เดี๋ยวเรามายืดเส้นกัน เดี๋ยวเรายืดเส้นกันแป๊บนึง
จริง
เอ้ย
เพราะว่าต่อไปอยากให้ทุกคนเต้นแบบสับๆเลยเออรอดูฮะมาถ่ายรูปกันก่อนครับ
โอเคมา
ยังไม่จับนะ
เฮ้ยหรือว่าเราไอ้นี่ดีกว่าไหม
จับ จับ
ผมว่า
จับอ่าขยับมานิด
ไปข้างหน้าไหม
แน่เป็นยังไง
นึงอ่ามามามาดีดี
เนาะ มามามาถ่ายรูปกันดีกว่า
เป็นยังไง
โอเคโอเคมาเห็นหน้าทุกคนชัดเจนนะฮะตรงนี้
ยิ้มหวานๆนะ
มาครับ
ขอบคุณจ้า
วันนี้สนุกกันไหมครับ เนี่ยวันนี้มีแฟนคลับตั้งสามวงเลยนะครับผม
ใช่
พวกเราก็ได้ยินเสียงแบบโชว์กันก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันมากๆในวันนี้ไหนมีใครมาดูฟลิปบ้างไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
อุ้ย
นึก
สุดยอดฮะ
ต้องบอกว่าฟลิปเนี่ยเขามีเพลงหนึ่งที่ชื่อเพลงว่าปักเมน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเอกวี
อ่า และและเพลง
อ๋อ
เอ็มวี
ที่
เขาอยู่กับเราตรงนี้
ครับ
อะไรอ่ะอ๋อ styling styling ขอบคุณครับน้องชาย
อ่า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 
ใช่พี่การ
ชอบพระเอก
PROXIE ของเราก็มีโอกาสได้เล่น เอ็ม วี ให้เพื่อนๆวงฟลิป
ครับดีใจที่เป็นเพื่อนๆของน้องๆผมฟิลครับรู้สึกพูดแล้วมันตะกุกตะกักมาก
เพื่อนๆของน้ำวงฟิล
ใช่
อ่ะแล้วก็แน่นอนว่ามีอีกวงหนึ่ง
อ่าใช่แล้วก็ มีแก๊งหนึ่งแก๊งเพื่อนเอ่อเพื่อนไปเพื่อนไปตลอดเพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันตลอดไป
แอตลาสแอลิสขอเสียงหน่อยครับ Yeah that's right that's right
เขาเพิ่งปล่อยเพลงส้มตำไป
ส้มตำมีใครฟังยังฮะเออซีดไหมสุดๆเลย
คือฟังแล้วหิวส้มตำเลยอ่ะในวีคือแบบเชฟเชฟไนท์เชฟไนท์
จริงหิวข้าวเลยตอนนี้ เชฟไนท์ปรุงให้เสร็จเลย
เชฟไนท์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาไม่ใช่
ตื้อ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 ไม่ใช่คนละเพลง
เป็นไงล่ะไม่อยู่โดนแกล้งซะบ้างจานไนท์นี่
นี่
เขาชอบแกล้งเรานะแอคลาสอ่ะ
นี่เขาเก็บกดนะนี่คนนี้เขาเก็บกดนะเห็นเงียบๆอย่างนี้นะ
ไม่เราแซวน้องเล่นๆเราเอ็นดูน้องเอ็นดูน้อง
อ่าโอเค
ครับ
เหลืออีกวงหนึ่งพี่
วงหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ดีกว่า
วงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เลยวงหนึ่ง
นี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่า
พูดเป็นเล่นน่ะ
นี่นี่อ่ะอ่ะอีกวงหนึ่งวงอะไร
วงเลย
ขอแบบเดือดเดือดแบบเดือดที่สุดเลยเพราะเพลงสุด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงสุดท้ายเนี่ยมันจะแบบเดือดมาก
ได้ วี โอ ซี ครับ
ตูนตูน
แฟนดอมชื่ออะไร แฟนดอม วี โอ ซี
แฟนนอมวี
แฟนดอมชื่อ
โอ ซี ซี โอ วี
Walk ซี โอ วี
Walk รู้สึกอยากขับรถเลยครับเนี่ย ก็ขอโทษครับ
ไม่เออเออโนโน
ก็ฝาก วี โอ ซี ด้วยครับผม เป็น unit สามคน
จบแล้วแล้วยื่นกันหกคน
ฝาก ฝาก PROXIE ด้วยครับ ไหนใครเป็น user บ้างครับ
ว้าว น่ารักจัง
แล้วไหนใครเป็น ซี โอ วี บ้างครับ
อันนี้คือมีตั้งชื่ออย่างนี้เลยเหรอ
เอาชื่อนี้จริงเหรอ เราเล่นเราเล่นเราเล่น ก็ขอบคุณที่มาดูพวกเรา PROXIE นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตฝากผลงานอีกสักนิดนึงแล้วกัน ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ อ้าว
ได้ได้ได้
อ่ะได้
ได้โอเค
ผมให้อนุญาตอนุญาต
ฝากได้ฝากได้
ก็ฝาก วี โอ ซี ด้วยนะครับผม ตอนนี้จะมีเพลงที่สองนะครับ ชื่อเพลงว่า Where I Wanna Be นะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ด้วยนะครับผมก็กำลังจะเป็นดาราแล้วครับ ก็ฝากซีรีส์ซีรีส์ด้วยนะครับผมชื่อ Where I Wanna Be ที่ที่มีเธอนะครับผมแล้วก็มีเพลงด้วยนะครับผมก็รอติดตามเร็วๆนี้นะครับขอบคุณครับ
โอเคฮะ อ่ะ ต่อไปครับก้อนมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
น้องกรณ์น้องกรณ์
ได้ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ต Gon's Room ด้วยนะครับกำลังจะเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับ ใครได้ไปบ้างขอดูอีกทีได้ไหมครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะครับ สามารถแบบตามตามในแบบเน็ตได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวแน่นอนว่า กรอยากจะให้แบบทุกคนได้แบบ experience อัลบั้มเดี่ยวของกรให้ได้แบบ
นี่
มากที่สุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอะไรก็รอติดตามกันนะครับผม
อ่ะ
ผมพวกเราเหรอ
ใช่พวกเราซะ
ครับก็ฝาก unit พวกเราสองคนด้วยนะครับผม เค จี นะครับ ชื่อเพลงว่า Pretty Girls นะครับผมก็เป็นเพลงที่แบบน่ารักสบายๆ เต้นง่ายๆสำหรับพี่คนสวยทุกคนนะครับ ก็ยังสามารถทำ challenge ได้นะครับ แค่ถ่ายรูปก็ได้แล้วก็ใช้แผ่นเสียงแล้วก็ติด hashtag Pretty Girl Challenge แค่นั้นก็เพียงพอครับ แล้วก็ผมฝากพระเอก เอ็ม วี อีกสักหนึ่งอันแล้วกันครับ เพิ่งไปถ่ายมาล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่าอาจจะยังนะนะครับผมของน้องโฟกัสนะครับ ก็ character ก็ไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูไปยิ้มไปใน เอ็ม วี แล้วกันนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับก็ฝาก unit ของเราสองคน
เฮ้ย unit สองคนเหรอ
ชื่อ unit ว่า
วี ซี ซี วี
รับฝากเลี้ยงหลานค่ะ
ว้าว
เราเล่น ก็ขออนุญาตฝากของ PROXIE รวมๆแล้วกันนะครับผมก็
ครับผม
ซึ่งผลงานซิงเกิลล่าสุดก็คือดีอยู่เลยที่ต้องลานั่นเอง แต่ว่าเราจะมีเพลงต่อๆไปให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนเร็วๆนี้ไหม ไม่รู้แต่ว่ามีเพลงใหม่แน่นอน รวมถึงเราจะมีคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ครับผมก็ถ้าใครยังมีเวลาว่างก็วันที่ หก ธันวานี้กดบัตรนะครับผมก็ฝากทุกคนมามาดูด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สามของ PROXIE แล้ว แล้วก็มันจะมีอะไรที่แปลกใหม่แน่นอน เพราะว่าโปสเตอร์ก็เป็นแบบเอเลี่ยนเป็นอะไรไปเนาะก็ต้องรอดูว่าจะมีใครแบบแปลกๆไหมในคอนเสิร์ตอะไร
มีใครแปลกๆ แล้วถ้าหาไม่เจออ่ะเพราะว่าแปลกกันอยู่แล้วอ่ะ
โอเค ใช่ครับก็ขอฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับผม แต่
อ่ะ
เรายังไม่จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมพี่คิม
โอเค
พี่คิมช่วยหน่อย
คือตอนเนี้ยมันเริ่มมันอ่อมขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันอ่อมขึ้นเรื่อยๆแล้ว
พี่คิมช่วยหน่อย
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เรายังไม่ได้ test กันเลยทดสอบเอ่อ warm คอทุกคนเลยใช่ไหม แล้วนี่มันก็ใกล้แล้ว มันดึกแล้วบางคนอาจจะง่วง เรามาช่วยร้องเพลงกับพวกเราให้ตื่นกันหน่อยได้ไหมฮะ ได้นะฮะ ขอดังๆได้ไหมครับ เพลงนี้มันจะร้องแบบนี้ครับ Bad Shawty ดูเธอเต้นหน้ารถแห่
เฮ้ย เฮ้ย
มา
แม่จอดีช่วยดึง
ดังอีกได้ไหม พร้อมเต้นกันหรือยัง พร้อมเต้นกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยกับ Bad Shawty
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อยัง
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคโอเคเดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหาแป๊บนึงนะครับครับผม
เดี๋ยวเราไปหานะทุกคนอย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็นนะ
สองพี่안녕하세 요
อย่าเพิ่งไปไหนนะ
มาเจอกันก่อนนะ
เดี๋ยวลองไปจ้องตากันหน่อย
อย่าเพิ่งกลับสิ